รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ราชมงคลพระนครร่วมกับมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์และมูลนิธิสตาร์สเต็มเพื่อสังคมสันติสุขยั่งยืนสร้างภาคีเครือข่ายพันธมิตรทางการศึกษาที่เข้มแข็ง
งานวิเทศสัมพันธ์กองนโยบายและแผน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์และมูลนิธิสตาร์สเต็มเพื่อสังคมสันติสุขยั่งยืน โดยมีดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญ์บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ โพพฤกษานันท์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรสังคม เป็นผู้ลงนามบันทึกความเข้าใจ กับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช ประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ นางกิติยาโสภณพนิช กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ นายเศรษฐากรวงศ์อารยสกุล รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย มูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ พลเอกพหลสง่าเนตร ประธานกรรมการมูลนิธิสตาร์สเต็มเพื่อสังคมสันติสุขยั่งยืน พลโทสมเกียรติสัมพันธ์ ประธานกรรมการมูลนิธิสตาร์สเต็มเพื่อสังคมสันติ และพันเอกเพิ่มพรจงประสิทธิ์ กรรมการมูลนิธิสตาร์สเต็มเพื่อสังคมสันติ ณ ห้องประชุมรพีพัฒน์ชั้นสาม อาคารรพีพัฒนาศักดิ์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ โดยการลงนามความร่วมมือครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ สนับสนุนการศึกษาวิจัยในด้านที่เกี่ยวข้อง เช่น ด้านสังคมศาสตร์ ด้านการศึกษา การสาธารณสุข หรืออื่นๆ ตามพันธกิจของมูลนิธิและมหาวิทยาลัย และเพื่อร่วมมือทางวิชาการ ในการประสานความร่วมมือให้เกิดเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ด้านวิชาการ การพัฒนาบุคลากร และการพัฒนาแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ของอาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา นอกจากนี้ยังร่วมกันส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ สนับสนุนการศึกษา วิจัย เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้นวัตกรรมทางปัญญา สตาร์ สเต็ม ตลอดจนความร่วมมือในการพัฒนาและขับเคลื่อนหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนผ่านสู่ระเบียบโลกใหม่ ในการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งประสานความร่วมมือทางวิชาการ ประยุกต์ใช้นวัตกรรมทางปัญญา สตาร์ สเต็ม ร่วมกับศาสตร์ด้านอื่นๆ นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน